สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับก็เจอกันแนวทางในรอบดึกนะครับ ลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ star นะครับ แนวทางเมื่อคืนนะครับกาชาดให้หนึ่งกับเจ็ดนะครับผลที่ออกแปดเจ็ดสามกับเก้าสี่นะครับพี่ๆเนาะ ผมให้เจ็ดกับหนึ่งรูดเจ็ดเนาะนะครับก็ท่านใดเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เจ็ดสามนะครับมาสายรูดนะครับ ดาวโจนส์ VIP ให้สองกับหกผลที่ออกศูนย์ หก เก้า ห้า สามเนาะสองไม่มาท่านใดเอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ หกเก้านะครับ ส่วนดาวโจนส์ star ให้ห้ากับหนึ่งนะครับรูดหนึ่งเนาะผลที่ออกสาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สองใครรูดที่หนึ่งเข้าไปที่หนึ่ง สองตรงๆเน้นๆนะครับ ถ้าใดที่ติดตามดาวโจนส์ star เนี่ยก็ยินดีด้วยเนาะถือว่าตรงๆเน้นๆนะครับ ส่วนในค่ำคืนนะครับวันที่ห้านะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันอาทิตย์เนาะ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับลาวกาชาดนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขสอง เลขแปดนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปดนะครับผม แปดสี่ แปดเจ็ด แปดเก้า สองสี่ สองเจ็ด สองเก้านะครับสามตัวนะครับสองแปดเก้านะครับ ลาวกาชาดนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ VIP ได้เลขแปดกับเลขสี่ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสี่ สี่ห้า สี่หก สี่เก้า แปดห้า แปดหก แปดเก้า สามตัวแปดสี่หกนะครับ นะครับผม ลาวกาชาดกับดาวโจนส์ VIP เนาะ ส่วนดาวโจนส์ star นะครับคืนนี้ผมให้ไปที่เลขเก้ากับเลขห้านะครับ สายรูดเนาะให้ไปที่เลขห้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าสามนะครับสามตัวเก้าห้าสองนะครับ นะครับผมแนวทางค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ห้านะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแนวทางคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ